ของเมื่อวานเนี่ยอย่างขับรถมาใช่ไหมคะไอ้ข้างทางมันมีต้นที่เดี๋ยวนี้มันมีดอกไม้
อ่า
เรียกอะไรนะคะเดี๋ยว ทองกวาว
อ่า
ทีนี้โอ้โหพอผ่านมาปุ๊บโอ้ยมันก็รู้สึกว่าโหมันสวยมันสวย
อืม
ซึ่งมันก็คือความยินดีในการเป็นสุขเวทนา
อ่าใช่
ก็กำหนดรู้อยู่แต่ไอ้ความอยากถ่ายรูปมันก็มีทีนี้มันเหมือนมันเป็นคนละช็อตเนาะ
อ่า อ่า ใช่
ไอ้ความยินดีในดอกไม้ไอ้ความอยากถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
แต่พอกำหนดรู้แล้วมันก็ยัง อยากถ่ายรูปอะค่ะ
อ่า
อันนี้มันก็คือมันก็เหมือนกับว่า มันก็
พยายามเรียนรู้อย่างนี้นะจริงๆนะ
ค่ะ ค่ะ
มันควรพยายามเรียนรู้อย่างนี้
ค่ะ
อย่างเช่นต้นไม้เนี่ยมันก็ตั้งอยู่โดยความเป็นปกติใช่ไหม ก็ช่วงนี้มันต้องออกดอกมันก็ต้องออกดอกเป็นธรรมดาใช่ไหม
ใช่ใช่
ไอ้ตาก็ตั้งอยู่โดยความเป็นปกติใช่ไหม ไอ้ต้นไม้ก็ส่วนหนึ่งตาก็ส่วนหนึ่งความรู้สึกเนี่ยก็ส่วนหนึ่ง การเห็นเนี่ยก็ส่วนหนึ่ง ตอนที่รู้สึกสุขก็เป็นอีกส่วนหนึ่งตอนที่อยากก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง นี่แหละคือชีวิต เรียนรู้อย่างนี้นะเขาเรียกว่าเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิต พอเราเรียนรู้เนี่ยเราจะเข้าใจว่าองค์ประกอบของชีวิตมันมีอะไรมั่ง การที่เราได้เรียนรู้แต่ละองค์ประกอบเพื่อให้เกิดการกระทำตอบเนี่ยในชีวิตมันจะทำให้เรารู้แจ้ง ถามว่ารู้แจ้งอะไรรู้แจ้งเหตุปัจจัยที่เราได้กระทำเนี่ยนะ
เกิดขึ้นค่ะ
อย่างเช่นถ้าเราไม่มีความอยากอย่างที่บอก ตอนรู้สึกยินดีเนี่ยอย่างหนึ่งนะ ตอนรู้สึกอยากจะถ่ายก็อีกอย่างหนึ่งใช่ไหม
ค่ะมันก็
มันเกิดคนละช็อตกันด้วยซ้ำไป
ใช่ใช่มันก็
และมันคนละอารมณ์พูดง่ายๆมันคนละอารมณ์กันเลย มันไม่ใช่อารมณ์เดียวกันอ่ะพูดง่ายๆอย่างเช่นตอนที่ตาเห็นเนี่ยเกิดความรู้สึกดีก่อน แล้วเมื่อรู้สึกดีมันจะมีความยินดีในความรู้สึกนั้นๆอ่ะพูดง่าย พอความรู้สึกอย่างนี้เกิดขึ้น มีกระบวนการเขาเรียกว่ากระบวนการปรุงไปตาม ความคิดอ่ะพูดง่ายคิดที่จะกระทำตอบยังไงต่อความเหล่านี้ อยากใช่ไหมความอยากก็จึงปรากฏอยากปรากฏแล้วทีนี้
อยากมา
เนี่ยคือชีวิตนะนี่คือจังหวะของชีวิตมันไม่รู้ว่ามีอะไรต่ออะไร
มันอยู่อย่างเงี้ยนะคะ
ใช่มันอยู่อย่างนี้แล้วก็ทำให้ร่างกาย เนี่ยได้ขยับไปด้วยทำให้ความคิดทำให้ความจำ ทำให้ความรู้สึกอารมณ์ ทำให้ความรู้เนี่ยอารมณ์ เป็นไปด้วยกับชีวิต ถ้าเราสามารถแยกแยะ
เนี่ยเนาะ
องค์ประกอบเหล่านี้ได้เราจะเข้าใจ สัจจะตามความเป็นจริง
มันเหมือนกับเป็นตัวขับเคลื่อน
ว่า ใช่นี่แหละคือเหตุปัจจัยของชีวิต ให้เกิดขึ้นใช่ไหมล่ะการถ่ายรูปจึงเกิดขึ้น พอถ่ายได้ก็หายไปการถ่ายรูปก็หายไป พอออกจากต้นนั้นน่ะความรู้สึกก็หายออกไปแล้วความยินดีก็หายไปด้วยความอยากก็หายไปด้วยใช่ไหมล่ะเกิดสิ่งใหม่ขึ้นมาแทน เนี่ยถ้าเราศึกษาองค์ประกอบได้ เราจะเข้าใจว่าอ๋อนี่คือชีวิตมันเป็นองค์ประกอบเหล่านี้ เราจะหาสาระอะไรไม่ได้เลย
อ๋อ
<laughs> ในสิ่งเหล่านี้ไม่มีสาระอะไรหรอก
อ๋อ มันต้องลงไปในเรื่องนี้
ใช่แล้วเราจะแล้วอ๋อนี่เนี่ยคือเหตุคือปัจจัยนี่คือองค์ประกอบนี่คือสัดส่วน ของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเป็นแบบนี้เลยจริงๆ เรื่องการกินการดื่มการพูดการคิดการกระทำทั้งหมดเนี่ย มันก็จะมีอยู่แค่นี้